มาตั้งกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวคลาดปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวล
ที่วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยได้นะคะ ก็มี จุดธูปจุดเทียนมีพวงมาลัยถวายท่านปิดแผ่นทอง
สุขายะ และแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน และผ้าไตรจีวร แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน และผ้าไตรจีวร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ความสุข และความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
ตักไปเรื่อย
วาทนสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวา จามินายุวันโนสุขัง ภาลัง
และคอยประสิทธิ์ประสาทช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ให้พ้นจากทุกโศกโรคโรคาเพราะท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติดังนั้นอยากมีทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองอยากมีโชคมีลาภอยากร่ำอยากรวยอยากมั่งมีสีสุขก็ขอเรียนเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมขันครูนะครับร่วมบูชาขันครู
อาทิตย์พาครอบครัวมาทำบุญไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยได้นะคะ ก็มี จุดธูปจุดเทียนมีพวงมาลัยถวายท่านปิดแผ่นทองบูชาถวายหลวงพ่อโบสถ์น้อย ตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้ค่ะอยากจะขออะไรก็ขอ จากหลวงพ่อโบสถ์น้อยได้นะคะ ก็มีประชาชนมาทำบุญไหว้พระกันเยอะนะคะ มาได้ทั้งทางรถทางเรือนะคะ ใกล้โรง พยาบาลศิริราชค่ะ